คำเตือนด่วน ไข้หวัดใหญ่และ RSV กำลังแพร่ระบาดหนักเหมือนไฟป่าในกลุ่มเด็กเล็กและผู้สูงอายุ แต่เรื่องนี้กลับน่าขัดแย้งตรงที่ตัวเลขยังพุ่งไม่หยุดและหลายคนอาจมองข้ามมาตรการง่ายๆที่ช่วยลดความเสี่ยงได้อย่างมาก สถานการณ์ล่าสุด หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไข้หวัดใหญ่สะสมแล้วมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบสี่ ราย เสียชีวิต ห้าสิบเก้า รายตัวเลขผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุ ห้าถึงเก้า ปี RSV Respiratory Syncytial Virus เกิดกว่า หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย เสียชีวิต สอง รายกลุ่มเสี่ยงหลัก คือทารกถึงเด็กอายุไม่เกิน สี่ ปี กลุ่มคนที่ควรใส่ใจเป็นพิเศษ ทารกและเด็กเล็ก เพราะระบบภูมิคุ้มกันยังอ่อนแอ ผู้สูงอายุที่ร่างกายไม่แข็งแรงเต็มร้อย ผู้มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานหัวใจหรือภูมิแพ้ในระบบทางเดินหายใจ เบื้องหลังชื่อสูตร ปิดล้างเลี่ยงหยุด หนึ่ง ปิด สวมหน้ากากอนามัยเมื่อไอจามหรืออยู่ในที่คนแน่น ตัวอย่าง หน้ากากผ้าอาจกรองหยดน้ำลายเบื้องต้นได้ แต่หากอยู่กับคนป่วยติดกันนานๆควรอัปเกรดเป็นหน้ากากทางการแพทย์ชั้นหนึ่งสองชั้น สอง ล้าง ถูสบู่อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติม วิธีจับเวลา ยี่สิบ วินาทีคือร้องเพลง สุขสันต์วันเกิด ตั้งแต่ต้นจนจบครั้งหนึ่ง สาม เลี่ยง ลดการเข้าไปในพื้นที่แออัด เช่นห้างสรรพสินค้าโรงเรียนกีฬาหรือแหล่งชุมชน ยกตัวอย่าง เปลี่ยนจัดเวลาซื้อของช่วงเช้ามืดเพื่อเจอคนน้อยลง สี่ หยุด เมื่อเริ่มมีไข้ไอจามหรือหายใจหอบควรพักที่บ้านไม่ไปโรงเรียนหรือที่ทำงานพร้อมนัดหมายแพทย์ทันที จุดที่หลายคนไม่ทันใส่ใจ บางบ้านคิดว่าแค่ ปล่อยให้หายเอง ก็พอ แต่จริงๆอาการหนักขึ้นอาจพาไปสู่ภาวะแทรกซ้อนอย่างปอดอักเสบได้ บางชุมชนโต้เถียงกันว่าการปิดโรงเรียนทันทีที่พบผู้ป่วยจะเสียโอกาสทางการเรียนรู้คุณคิดเห็นอย่างไร อาการน่าเป็นห่วงที่ห้ามมองข้าม หอบเหนื่อยมากจนพูดต่อเนื่องไม่ได้ ซึมลงไม่ตอบสนอง ไข้สูงต่อเนื่องกว่า สาม วันและไม่ลดลงแม้ใช้ยาลดไข้ หลายเสียงเรียกร้องให้หน่วยงานสาธารณสุขยกระดับมาตรการเข้มงวดขึ้น แต่ก็มีผู้ตั้งคำถามว่าควร balance อย่างไรระหว่างชีวิตความเป็นอยู่และเศรษฐกิจคุณคิดว่าแนวทางไหนยุติธรรมที่สุด มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันใต้โพสต์นี้เลย